sink อัางล้างหน้า shower cap หัวคมอาบน้ำ toilet bowl ตัวช็ดครก a n t มด bee พึ่ง buffalo ไวาย butterfly ผีเสื้อ crab ปู goose a r ่ fox นัวจิ้งจอก day วัน week สัปดาห์

toy ของเล่น glass แก้ว coffee กาแฟ month เดือน January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ทันวาคม Picture ดูภาพ Radio อ um ืม Radio Radio ทีวี Television <TV. S 1> Floor Print <oon. S 1> Sofa Sofa so กับ In Room Slide สไลด์กระดานลื่นสวิงชิงชาไม้กระดกกระบารายทันเนวอุโมงบีบบีบบีใหญ่ small เล็ก tall สูง short เตี้ย long ยาว count นับ radioradio วิทยุโอเค

ดอกทานตะวันสวนบิ n บินทังขยะ r o ดถนน t e m p l วัดเ r e a d b e d b ขนปังดื่มนั่ง stand up ยืน sleep s l e นอนเดิน run วิ่ง jump กระโดดแ l บกมือ eat กิน read อ่าน noodle นึ่ดเดืก๋วยเตี๋ยว pork นืหมู bee เนื้อวัวอยากน้ำ belt จำกัดช h o p s h ร้านค้า money เงิน listen ฟัง play เพลงเล่น notebook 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 สมุดเกิดสมุดบันทึกก็ได้ slipper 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 รองเท้าแตะ a n d w h a t shoe รองเท้าผ้าใบ student shoe รองเท้านักเรียน okay how many จำนวนเท่าไหร่ how much ราคาเท่าไหร่ expensive expensive แพง cheap ถูก sweet หวาน so sweet หวานจัง s o f t เกลือเค็ม sour เปรี้ยวเผ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่ง้านบวกลบคูณหารเท่ากับ happy happy มีความสุขเสียใจ cry ร้องไหลล้ลาฟลาฟหัวเราะสปอร์ตกีฬา